สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวความคืบหน้าในเรื่องของเงินเยียวยารอบที่ 4 ที่จะมีการเสนอในที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ โดยข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ของทางเนชั่นนะครับ ที่ได้มีการเสนอข่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผย ว่าในสัปดาห์หน้านี้จะมีการนำเสนอมาตรการเยียวยารอบที่ 4 ในที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาอนุมัตินะครับ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด และมาตรการการควบคุมของรัฐในเวลานี้ก็เริ่มที่จะมีการผ่อนคลายลง และเตรียมที่จะเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งคาดว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจจะค่อยๆฟื้นคืนกลับมาเป็นปกติ เมื่อเห็นสัญญาณที่ดีที่ประชาชนในประเทศมีความเชื่อมั่น และกลับมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น และกำลังจะเริ่มเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นและเทศกาลเฉลิมฉลองในช่วงสิ้นปีนี้นะครับ รัฐบาลก็เลยต้องอัดฉีดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงโค้งสุดท้ายของปี ซึ่งมาตรการในรอบที่ผ่านมานี้จะสิ้นสุดในวันที่ 31 ธันวาคมนี้แล้วนะครับ ซึ่งหลายฝ่ายได้มองว่ามาตรการของรัฐยังคงไม่เพียงพอนะครับ จึงได้มีการเสนออัดฉีดเพิ่มเม็ดเงินเข้าไปอีกนะครับ โดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งที่เอกชนนั้นอยากให้มีการเพิ่มวงเงินเข้าไปอีก 3,000 บาทต่อคนนะครับ โดยหลังจากเสร็จการประชุมครม.ในรอบที่ผ่านมานี้นะครับ นายอาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวไว้ว่ามาตรการใหม่ให้รอดูในสัปดาห์หน้านะครับ ก็ต้องลุ้นว่าในการประชุมครม.ในสัปดาห์หน้านี้ จะมีการเสนอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ก็คือการเพิ่มวงเงินคนละครึ่ง หรือคนละครึ่งเฟส 4 นี้ในที่ประชุมอย่างไรนะครับ เพราะโครงการนี้ก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากประชาชนดีมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ